Storm in my heart. It's timeless.
다시 또 falling in love. We roll, we roll, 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 roll. Yes, Sasha the best. He wants to see your body move.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ T-Share เพราะว่าเราอยากให้คุณเข้าใจทอมมากขึ้น
ครับผมรายการนี้เราจะตามไปขอแชร์ความคิดดีๆ ไอเดียเด็ดๆ จากเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตความรักการทำงานหรือแม้กระทั่งเรื่องบนเตียงนะครับ
และไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือว่าเพศไหน คุณสามารถรู้ความลับของทอมมากขึ้นครับ
ครับผมหลายคนคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าวันนี้เรามีคำถามมาถามเรื่องอะไร
สำหรับคำถามของเราในวันนี้ก็คือ
ครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดนัดสยามยิปซีนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ เจ เจ Green นะครับผม
แล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าเพื่อนมีความคิดเห็นอะไรกันบ้าง
ไป สวัสดีครับ ขอถามคำถาม
เมื่อย
คิดว่าทอมควรใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายเพราะอะไรครับ
ก็ก็ใจอยากจะเป็นผู้ชายแล้วใส่แบบถ้ามีแฟนผู้หญิงแล้วถอดกางเกงออกมาเหมือนเกงผู้หญิงด้วยกันอะไรอย่างงี้บ้าง
นี่คิดไกลมากเลยถ้าเกิดว่าถอดกางเกงออกมา โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คิดว่าทอมควรใส่ห้องเอ้ย
ใส่กางเกงใน
ผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชาย
ครับ
ผู้หญิง
เพราะอะไรครับ
ก็ก็เป็นผู้หญิงอ่ะ
ก็เป็นผู้หญิง
แล้วถ้าถ้าถ้าสมมติใส่กางเกงผู้ชายแล้ว มันมันมันเยอะอะแบบ
มันเยอะ
มันไม่มีทรง
เออมันไม่มีทรงอ่ะมันไม่มันไม่เยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอบเหมือนกันเหรอครับ
ใช่
ใส่กางเกงในผู้หญิงเหมือนกัน
ใช่ใช่
เหตุผลเดียวกันไหม
เพราะว่าเกงในผู้ชายเขาทำมาแบบเหมือนสรีระสำหรับห่อหุ้มตรงนั้นอ่ะ
อ๋อคือใส่กางเกงในผู้ชายมันก็เหลือว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
โอเคทอมอย่างเราควรจะใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชายครับ
ใช่
นี่เป็นทอม
ความคิดพี่
ครับผม
ในความคิดพี่อะ
อยากเป็นผู้ชายก็ต้องใส่กางเกงในผู้ชาย
แล้วพี่อะครับ
ก็
งงงงกับคำถามอยู่อะ
มองมอง
ก็อยากเป็นอะไรก็ใส่นั่นแหละครับ
อ๋ออยากเป็นอะไรก็ใส่อย่างนั้นโอเคคือคือลักษณะแบบแบบนี้คือใส่กางเกงในผู้หญิงจะไม่เหมาะใช่ไหมครับ
ผมว่าเอาที่คุณชอบดีกว่าคุณชอบอะไรคุณก็ตรงนั้นแหละครับ
ครับผมโอเคได้คำตอบกันแล้วนะคะขอบคุณครับ
Let's go.
น้องครับ คิดว่าทอมจะใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชายครับ
กางเกงในผู้หญิง
กางเกงในผู้หญิงเพราะอะไรครับ
เอ้า
มันเป็นของผู้หญิงอ่ะ
เป็นของผู้หญิงอ่ะแล้วคนเนี้ย
กางเกงในผู้หญิง
ก็เพราะมันเป็นของผู้หญิง
ใช่
นี่คือคือเตรียมกันมาแล้วใช่ไหมตอบเหมือนกันเนี่ย
โอ้ยเตรียม
มีเหตุผลอื่นอีกปะ
ก็มันเป็นผู้หญิงอ่ะ
ไม่มีไอ้เนี่ย
คือใส่ของผู้ชายแล้วมันก็เหลือว่างั้นเถอะ
ใช่
โอเค น้องเขาตอบว่าควรจะใส่ของผู้หญิงเพราะว่ามันไม่มีไอ้นี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ คิดว่าทอมเนี่ยใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชาย
คิดว่าใส่ผู้หญิงค่ะ เพราะว่าทอมโบหน้าหนากว่าผู้หญิงอีกอะ
ใส่กางเกงในผู้หญิงแบบว่า
เออ
ไม่ได้ใส่แบบทำไมอะทำไมทำไมถึงคิดอย่างนั้นอะ
เพราะว่าทอม
แค่โบหน้าหนาทำไมต้องใส่กางเกงใน
เปิดดูได้ไหมอะพิสูจน์พิสูจน์
จะบ้าเหรอ
ตอบถูก
หลังไมค์ก่อน
อ่าหลังไมค์จริงๆนะ
คนนี้คนนี้คนนี้
ใส่กางเกงในเหรอ
ตอบช้าไม่ตอบแล้วเร็วๆเพราะอะไรทำไมต้อง
เอามารวมกันได้ไหมอ่ะ เพราะว่าถ้าของผู้หญิงก็แบบว่าก็ทอมอะนะ ก็วันนั้นของเดือนอะไรประมาณนั้น แต่ว่าถ้าความแมนหน่อยก็เอาผู้ชายเข้ามาผสม
ถ้าไม่ใช่วันนั้นของเดือนนี่ใส่กางเกงในผู้หญิงใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่วันนั้นของเดือนก็ผู้ชายดีกว่าไหม จะได้แบบ
มันมีผ้าทำไมมีรูแล้วนะ เออมีรู
เดี๋ยวนี้ทอมก็ใส่มีแบบกางเกงใส่ผ้าอนามัยได้นะ
เอออย่างเช่น
ไปดูไปแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
คิดว่าทอมใส่กางเกงในผู้ชายหรือผู้หญิงดีครับ
ผู้ชาย
เพราะอะไรฮะ เพราะว่าอะไร
เพราะก็
เป้งหมดเวลาล้อเล่นล้อเล่นทำไมอ่ะทำไมใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชายดียังไง
ก็เขาน่าจะชอบของผู้ชายมากกว่า
อืมน่าจะชอบของผู้ชายมากกว่า แล้วคนนี้อะครับ
เออก็ได้ผู้หญิงก็ได้
ใส่กงในมาเนี่ยถอดไปดูดิ
พี่จีสติงหยอกหยอก
โอเค
น่าจะผู้หญิง น่าจะผู้หญิงทำไม
ก็ได้หลายแบบแล้วแต่รสนิยม
อ๋อ แล้วแต่รสนิยมโอเคครับขอบคุณครับ
Here's a love for your stereo. So clap your hands, clap, clap your hands.
ครับผม คิดว่าทอมใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชาย
เกงในผู้ชายเหรอ
เกงในผู้ชายเพราะ
เพราะอะไรฮะ
ก็แบบมีความคิดเหมือนผู้ชายอะไรอย่างงี้ปะก็น่าจะชอบแบบผู้ชาย
แล้วคนนี้ครับ คิดว่าทอมจะใส่กางเกงในผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเพราะอะไรครับ
เพราะอะไรฮะ
ในเมื่อใจเราเป็นชายแล้วก็ใส่ของผู้ชายน่าจะโอเคกว่า
โอ้โหนี่คำตอบโดนมาก โอเคขอบคุณครับครับผมคิดว่าทอมใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชายครับ
พวกผู้หญิงครับ
เกงในผู้หญิงเพราะอะไรครับ
ก็
ก็
เป็นเพราะ
ไม่รู้
เขาเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเป็นผู้หญิงก็เลยต้องใส่กางเกงในผู้หญิง
อย่างน้อยมันก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่
อ๋อแล้วพี่อะ
ก็เกงในผู้หญิงครับ
เกงในผู้หญิงเหมือนกัน
เพราะอะไรคะ
เพราะเกงในผู้ชายมันจะทำมาแบบเดี๋ยวพื้นที่มันเหลือเยอะ
อ๋อเหลือเยอะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คิดว่าทอมใส่กางเกงในผู้หญิงกางเกงในผู้ชายครับ
ก็มีสองพวกอะ
ครับผม
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย
ก็ได้
ใส่ของอะไรอ่ะ
ขอใส่อะไรก็ได้ตัวเองใส่ของอะไรขอดูดิ
ใส่ของผู้หญิงบ้างแล้วก็บ็อกเซอร์บ้าง
อ๋อแล้วแต่อารมณ์แล้วคนนี้ครับคิดว่าคิดว่า
ใส่
ใส่อะไร
ควรใส่อะไรดี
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 เกง
ถ้าเกิดนั่นก็
กางเกงในผู้หญิง
ของผู้หญิงแต่แบบคือไม่ใช่ของผู้หญิงแบบเป็นลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบสีดำสีอะไรธรรมดาอย่างเงี้ย
แบบสีพื้นๆ
อ่าใช่ใช่แต่ว่าไม่ต้องเป็นกางเกงในผู้ชายขนาดนั้นอ่ะ
อืมโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอถามคำถามนี้ครับอันนี้ก็ได้คิดว่าทอมควรจะใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชายครับ
กางเกงในผู้หญิง
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าก็ก็มันไม่มีอะไรตุงๆปะนึกออกปะถ้าเป็นผู้ชายมันก็เป้ามันใหญ่กว่าไง
ถ้าถ้าใส่กางเกงในผู้ชายคือจะเหลือว่างั้นเถอะ
เออใช่
โอเคสรุปว่าใส่กางเกงในผู้หญิงดีกว่าครับผมครับ
Girl in the bathroom acting a monkey while I play with her baboon. Then I throw it back like a
ขอถามครับ
ค่ะว่าไงคะ
พี่คิดว่ายาเฮ้ยไม่ใช่ที่นอน คิดว่าทอมควรจะใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชายครับ
ผู้ชายสิ
จึงผู้ชาย
ต้องผู้ชายค่ะ
ทำไมอะครับ
เอาก็อยากเป็นผู้ชายก็ต้องใส่ใส่ของผู้ชายสิใส่เป็นผู้หญิงแล้วจะให้ผู้หญิงที่นอนด้วยเป็นผู้ชาย ไม่ดีมั้งคะ
ใส่แข่งกับผู้หญิงไง
เออไม่ได้มั้งคะ
ดีครับ
ของผู้ชายจะดีกว่า
ของผู้ชายจะดีกว่าจะดูแมนกว่า
ใช่
มีเหตุผลอื่นอีกไหมครับ
ก็ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นทอมก็ต้องทำอะไรให้แบบผู้หญิงอยากจะจะมีอะไรด้วยเนาะ
ถอดมา
เออถ้ามาเจอแบบเหมือนกันเอ้าอะไรเป็นอะไร
มาถามจบแล้วไปขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับคิดว่าทอมจะใส่กางเกงในผู้หญิงหรือใส่กางเกงในผู้ชาย
ใส่กางเกงในผู้หญิง
เพราะอะไรครับ
มันมีไม่เหมือนผู้ชายไง
ทำไมเสียงอะไรเลยอะเขินอะไรนะไม่ได้ฟัง
มันมีไม่เหมือนผู้ชาย
อ๋อมีไม่เหมือนผู้ชาย
แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
แล้วก็กางเกงในผู้หญิงมีลายเยอะกว่านะ สวยกว่า น่ารัก
กางเกงในผู้หญิงเป็นคิตตงคิตตี้อะไรอย่างเงี้ยอะไรดอก
แบ๊ว
ใส่แข่ง
ไง G-string ไหม
ว่าแต่ใส่อะไรไม่ใช่
ไม่ใส่เอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอถามคำถามนิดนึงครับพี่
ว่า
คิดว่าทอมอย่างเราควรจะใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชาย
ผู้ชายเลยครับ
เอออย่างมันแม่งเรานะ
ใช่ต้องเป็นผู้ชายใจเป็นผู้ชายเลยใช่ไหม
ใช่
มันต้องใส่ผู้ชายครับ
ใช่ครับ
ว่าทอมจะใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชายครับ
เกงในผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงเพราะอะไรอ่ะ
มันของผู้ชายมันก็มีแบบ เอ
ยานอ่ะมันยาน
เออนั่นแหละ
นั่นแหละแล้วมีเหตุผลอื่นอีกไหม
อาจจะแอบแอบเซ็กซี่เบาๆก็ได้ทอมอาจจะแบบว่าอย่างนั้นน่ะ
หมายถึงใส่กางเกงในผู้หญิง
เออ
แล้ว
แล้วผู้หญิงด้วยกันอาจจะชอบมากกว่า
อ๋อผู้หญิงด้วยกันเป็นเลสเบี้ยนอะไรประมาณนี้ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ คิดว่าทอมควรจะใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชาย
น่าจะกางเกงในผู้หญิงค่ะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
เพราะว่าแบบสรีระทอมไงก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ดีอะ
แอร์ใส่กางเกงในผู้หญิงกางเกงในผู้ชาย แล้วมีเหตุผลอื่นอีกไหมครับ
ผู้ชายแบบเป้ามันตุงหรือเปล่าคะผู้หญิงไม่มี
ก็คือใส่กางเกงในผู้หญิงดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่เหลือโอเคโอเคครับคิดว่าทอมควรจะใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชายครับ
ทอมควรจะใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชาย
ใช่แล้ว
อย่าใส่ดีกว่า
ไม่ใช่ต้องใส่
ต้องใส่เหรอ ขอเป็น
แต่ว่าพี่ไม่ใส่ดิ
อ้าวรู้ได้ไง
มันปิดม่านปิดม่านปิดม่าน
คิดว่าคิดว่าใส่กางเกงในผู้หญิงดีกว่าค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าด้วยสรีระการสวมอะไรอย่างเงี้ยใส่กางเกงในผู้หญิง แล้วเดี๋ยวเราจะต่อเติมหรือจะอะไรอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
มีต่อเติมด้วย
ได้ด้วย
สุดยอดสุดยอดมีต่อเติมมีขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ฮะ
ไม่มีเสียงเลย
คิดว่าทอมควรใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชายฮะ
มันแมนของเราผู้ชายดีกว่าครับ
เพราะอะไรครับพี่
การจะเซ็กซี่กับเพศตรงข้ามครับ
อะไรนะครับ
อาจจะเซ็กซี่กับเพศตรงข้าม
อ๋อใส่กางเกงในผู้ชายเพื่อที่ให้เซ็กซี่กับให้ผู้หญิงดูมองว่าเราเซ็กซี่ว่างั้นเถอะอ๋อพี่ใส่กางเกงใน
ไม่ใส่
ไม่ใส่นึกว่าพี่ใส่กางเกงในผู้หญิงโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ สั้นๆง่ายๆคิดว่าทอมควรจะใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชายครับ
อันนี้มันแล้วอันนี้แล้วแต่ก็คือแล้วแต่เราชอบครับ
แล้วแล้วแต่เราชอบ
ใช่มันมันไม่เกี่ยวว่าเราต้องใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชาย แล้วแต่ถ้าคุณชอบกางเกงในผู้ชายคุณก็ใส่ มันก็ไม่มีใครว่าอะไร เพราะมันไม่มีคนเห็นอยู่แล้ว
เออว่ะจริงด้วยไม่มีคนเห็นเนอะว่าแต่พี่ใส่กางเกงในปะเนี่ย
ผมใส่กางเกงในผู้หญิงเหรอไม่ใช่
โอเคขอบคุณนะครับ
ครับผม
กางเกงในผู้ชายก็ได้นะครับ
ทำไมอะครับพี่
ก็บางทีหลอกกับผู้ชายเอาหน้ามาเอาหน้ามา
<laughs>
ผู้ชาย
ผู้ชายเพราะอะไรครับๆไม่ใช่ว่าใส่แล้วมันเหลือใช่ไหมไม่เกี่ยว
จะได้ตรง
น้องนี้คิดว่าใส่
ผู้หญิงค่ะ
ใส่เกงในผู้หญิงเพราะอะไร
เซ็กซี่ดี
เซ็กซี่ น้องครับขอถามเลยครับ อ่ะลุกนิดนึงลุกนิดนึงลุกนิดนึง
อ๋อแล้วลงลุก
คิดว่าทอมควรใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชายครับ
เกงในผู้หญิง เกงในผู้หญิงค่ะ เกง ใส่สบายดี
สบายดี
แต่ไม่ต้องมีลายนะแต่ไม่ต้องมีลวดลายนะ
ไม่ต้องมีลวดลาย
เออ
คนนี้ครับ
อะไรนะคะ
ทอมควรใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชาย
น่าจะ ผู้หญิงค่ะเพราะอะไรนะก็มัน ดูใส่สบายเนาะผ้ามันดูแบบว่า
ผ้าลื่นผ้าลื่น โอเคควรใส่กางเกงในผู้หญิงครับขอบคุณครับ สวัสดีครับขอถามคำถามหนึ่งครับ
ขอคำถาม
น้องคิดว่าทอมควรใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชาย
กางเกงในผู้ชาย
ผู้ชายเพราะอะไรครับ
มันสบาย
มันสบายแค่นั้น ไม่ได้เพื่อเสริมความแมนใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหมเพราะว่ามันสบายขอบคุณครับขอบคุณครับ คิดว่าทอมควรใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชายครับผม
กางเกงในผู้ชาย
ผู้ชายเพราะอะไรครับ
ไม่รู้ใส่อยู่
ใส่อยู่ถอดโชว์เลยครับถอดโชว์เลยไหมไม่ดีไม่ดีโอเคขอบคุณครับ คิดว่าทอมควรใส่กางเกงในผู้หญิงหรือกางเกงในผู้ชายครับผม
ฮะขออีกรอบในผู้หญิงก็เหนื่อยมากครับ ทอมใส่กางเกงในผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายค่ะ
ถอดเข้าหน้าวะเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ ก็รูปร่างทอมเหมือนผู้ชายอ่ะใส่ผู้ชายดีกว่าถ้าให้ใส่ลูกไม้เหมือนผู้หญิงก็จะน่ารักเกินไป
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ว่า
ขา
ทอมอย่างพวกเรานะครับ ควรใส่กางเกงในผู้ชายหรือผู้หญิงดีฮะ
แบบไหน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 ดีอ่ะ
ฉันว่า
ต้องถามก่อนว่าต่อมาหรือยัง
คือต่อเก่งไหมอันนี้ต่อหมอไหน
ต่อมาหรือยัง
ก็ดูสิต่อหมอไหน
เออ
หมอสมชาย
ถ้าต่อถ้าต่อมาแล้วก็อนุญาตให้ใส่จีสติงได้
ถ้ายังไม่ต่อก็คือต้องใส่ลอโซ่ไป
ถูกต้องเพราะว่าใส่จีสติงอ่ะแล้วพาดให้มันแลบออกมาข้างหลัง
เลิศ พาดหลังแล้วก็เอายกแล้วก็ขึ้นมาลงขึ้น
ถามจริงมีไซส์กางเกงในใส่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
ไม่มีไม่มีหรอกรุ่นเนี้ยไม่มี
ครับผมวันนี้เราก็ได้ฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆมาแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงครับ
ส่วนใหญ่เพื่อนจะให้ความคิดเห็นในวันนี้ก็คือ ให้เราใส่กางเกงในผู้หญิงมากกว่าครับ เพราะว่าเรามีสรีระเป็นผู้หญิง
ใช่
ครับผมแค่นั้นไม่รู้แหละ แต่ที่รู้ผมใส่กางเกงในผู้ชาย ครับผมขอบคุณสถานที่ตลาดนัดสยามยิปซีที่เอื้อเฟื้อสถานที่เรามาถ่ายทำวันนี้ครับผม
และสามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่ T-Space Media ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
Snow White.
No need to know my name. Just remember what I gave. Little bit love I have. I wonder if save the day. Oh, God, send me a lover. No, not this one another. Here will burning on fire. See how we can jump higher.